สวัสดีค่ะ แฟนๆ MixMagazine ทุกคนนะคะ เซียงเซียงค่ะ เซียงเซียงแปลว่าหอมค่ะ feel กลิ่นหอม อาม่าเป็นคนตั้งค่ะ คือจริงๆ ชื่อไทยอ่ะชื่อว่าข้าวหอมค่ะ ชื่อจีนก็เลยหอมเฉยๆ หอมซื่อๆแล้วกัน <laughs> จริงๆ บ้านหนูอะค่อนข้างจะเป็นเอ่อบ้านบ้านคนจีนในไทยที่ประยุกต์มากๆ และค่อนข้างจะแบบเหลืออะไรแบบที่ strict strict น้อยลงมากแล้ว แต่ส่วนใหญ่ที่ยังมีอยู่ก็คือเรื่องการกินค่ะ อย่างตะเกียบเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคุ้นชินกับการถือตะเกียบมากกว่าช้อนส้อม <laughs> อะไรแบบนี้หรือว่าอาหารจีนทางบ้านอาม่าก็จะทำอร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาม่าทำบะหมี่อร่อยที่สุดในโลกอ๋อแล้วก็มีหมากรุกจีน เพราะว่าอากงอ่ะสอนเล่นหมากรุกจีนตั้งแต่ยังเด็ก แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วก็แบบตัวหมากมันสวยอ่ะเออมีความว่าหลงใหลในสิ่งนี้ วิธีเล่นจะคล้ายๆกันค่ะ จะต่างแค่ตัวตัวควีนหน้าที่กับการเดินจะต่างกันนิดหน่อยแต่ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าหนูไม่ถนัดหมากรุกอื่นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเล่นเป็นแต่หมากรุกจีนเหมือนกันค่ะ <laughs> นึกถึงอาม่า <laughs> นึก นึกถึงเอ่ออาหารใช่ไหม แล้วก็นึกถึงซีรีส์จีน ก็ต้องเป็นซ่งเหวยหลงอยู่แล้ว หล่อมากหล่อมาก เข้าวงการตั้งแต่ประมาณเจ็ดขวบค่ะ เริ่มเล่นจากละครเวทีที่นครปฐม เพราะว่าเป็นคนนครปฐมก่อนค่ะ แล้วก็ไป cast โฆษณา ออดิชั่นโฆษณา ตอนนั้นเป็นแบรนด์จูเนียร์ <laughs> ก็เลยได้มาถ่ายโฆษณา แล้วก็เริ่มมีละครเข้ามาค่ะ เหมือนท่าทางการแสดงอะค่ะ ละครเวทีมันจะค่อนข้างแบบแสดงออกทั้งร่างกายมากกว่า แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบมากกว่าค่ะ แต่ละครโทรทัศน์นี่จะเน้นเสียงแล้วก็สีหน้าเป็นหลักค่ะ จริงๆมีอีกหลายๆบทมากที่อยากเล่นค่ะ แต่ว่ามันจะมีบทประเภทหนึ่งที่หนูรู้สึกดึงดูดเป็นพิเศษ คือเป็น feel คล้ายๆตัวละครซูในเรื่อง Where We Belong ค่ะ ชอบมันมันจะเป็นตัวละครแบบผู้หญิงที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อะไรแบบนี้หนูรู้สึกหนูสนใจในเรื่องแบบนี้มากๆค่ะ ที่อยากทำก็จะเป็นแบบเอ่อ solo movement performance อะไรอย่างนี้เป็นหลักค่ะ เป็นละครเวทีค่ะ ฝากคณะละคร Blue Sea Theater ด้วยนะคะ ตอนนี้ยังจะมีแต่แพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ทำงาน movement เป็นหลักค่ะ ถ้าเต็มสิบให้ประมาณเก้าค่ะ แบบรู้สึกว่าเอ่อจริงๆ หนูชอบตัวเองในเวอร์ชันที่เป็นนักแสดงมากกว่าตัวเองในชีวิตปกติอีกค่ะ แต่ว่าที่เหลือไว้หนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าในอนาคตมันสามารถเป็นนักแสดงที่ดีได้มากกว่านี้อีกค่ะ เซียงเซียง เธอเก่งมากเลยนะ แบบกอดกอดนะ แล้วก็พยายามสู้ๆต่อไปนะ ทำประจำเลยค่ะ หนูหนู social detox จนจนแบบคนต้องตามกลับมาว่ากลับมาลงรูปหน่อย <laughs> มีช่วงหนึ่งอย่างตอนที่ทิชา on นะคะ หนูก็แบบ social detox เหมือนกันไม่อ่านเลยไม่อะไรเลย จนกระทั่งพี่อักที่เล่นเป็นเมทีเขาตามว่าแบบเซียงได้โปรดกลับมาลงรูปใน ไอ จี หน่อย หลายๆคนน่ะจะพูดถึงตัวเราไม่เหมือนกันเลยสักคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ เออหลากหลาย <laughs> หรือเปล่าแปลกๆนิดๆอะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> ต้องรู้จักถึงจะแบบ reflect ได้ค่ะ ชอบผู้ชายหัวดำที่แบบมีความเป็น introvert มากๆ แบบไม่ค่อยพูดเงียบๆ แต่ว่ามาทักเราก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอค่ะ <laughs> เรารู้สึกว่า แค่เป็นความรักก็เป็นสิ่งดีงามบนโลกใบนี้แล้วค่ะ เหมือนเอ่อไม่ว่าเราจะแบบเหมือนมีความรักให้ตัวเอง มีความรักอยู่ในตัวเอง หรือว่าเราส่งสิ่งเนี้ย พลังงานนี้ไปให้คนอื่นอ่ะ อันนี้มันก็สวยงามแล้ว มันควรมีสมรสเท่าเทียมมานานแล้วค่ะ แบบ <laughs> จริงๆมันเป็นสิ่งที่เอ่อ แบบสิ่งที่ควรมีในฐานะสิทธิมนุษยชนดีกว่า ดีใจมากๆที่ในที่สุดก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสักทีค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบส่งมอบความรักนี้มาให้เรานะ รู้สึกเป็นคนที่โชคดีมากที่ถูกคนเหล่านี้รักค่ะ อยากบอกว่าเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเยอะๆ อยากทำอะไรก็ทำเลย คิดว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ยังจะเป็นนักแสดงต่อไปค่ะ เป็นอย่างหนึ่งที่ยังไงก็ยังอยากทำต่อไป คือพอเราได้เรียนเกี่ยวกับการแสดงเยอะๆ มันได้รู้ว่าการแสดงมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆ แล้วมันสามารถทำได้ทุกที่จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า ห้าสิบ ก็ยังจะเป็นเซียงในเวอร์ชันที่เป็นนักแสดง อาจจะแบบอัพบท <laughs> เป็นรุ่น ห้าสิบ เป็นคุณแม่อะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ สำหรับ ห้า ทศวรรษกับมิตรภาพที่ยั่งยืนของประเทศไทยและประเทศจีนนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เป็นมิตรภาพกันมาอย่างยาวนานขนาดนี้ ขอให้ดำรงมิตรภาพนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ สนุกมากค่ะ ไม่คิดเลยว่าพี่เขาจะเตรียมชุดมาแบบหลากหลายและเยอะขนาดนี้ อย่างอันนี้มีความแบบวงกาไว้กาใจกาชะปอง แบบสนุกมากค่ะ ดีใจมากๆที่ได้มาถ่ายในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ MixMagazine ฉบับที่ สองร้อยหนึ่ง นะคะ รูปจะออกมาเป็นยังไง ก็ฝากติดตามแต่ละลุคได้นะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของเซียงเซียงด้วยนะคะ ก็จะมีละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็มีหลากหลายผลงานตามมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยค่ะ TikTok Twitter เซียง Space ค่ะ ไอ จี เซียงพรสวงค่ะ